ไกรลาศวิหารกิจ วงตระกูล รวมทั้งคณะสงฆ์และชาวอำเภอกงไกรลาศ ข้าพระพุทธเจ้าบรรดาญาติ ศิษยานุศิษย์ของพระครูไกรลาศวิหารกิจ พร้อมทั้งผู้ร่วมพิธีณที่นี้และชาวอำเภอกงไกรลาศทั้งมวล มีความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอย่างที่จะหาสิ่งใดเปรียบที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ขอถวายความจงรักภักดีด้วยจิตสำนึกอันมั่นคงต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมราชจักรีวงศ์ตราบชีวิตจะหาไม่ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เชิญนั่งครับ กราบนมัสการ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสุขวโรไทย เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยประธานฝ่ายบรรพชิต ท่านเจ้าคุณพระสุธรรมธีรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยและพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูง กราบเรียนท่านดิษฐบูรณ์สิริพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยประธานในพิธี ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง คมนาคมและกระทรวงสาธารณสุขและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูง ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพพระครูไกรลาศวิหารกิจ ในวันที่แปดกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปดคือวันนี้นั้น ย่อมเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า พระครูไกรลาศวิหารกิจ เป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้เพียรประกอบแต่คุณงามความดีจนปรากฏเป็นที่เคารพนับถือแก่ศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไป ดังจะได้กล่าวประวัติให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้รับฟังดังต่อไปนี้ พระครูไกรลาศวิหารกิจนามเดิมทองย้อยอยู่มาก เกิดเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ณ บ้านปักรัก หมู่ที่สอง ตำบลกกแรก อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย เป็นบุตรของพ่อโหมดแม่คล้ายหนูมาก มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันรวมเก้าคนคือ นางต่วนหนูมาก นางภูพุ่มไม้ นางละม่อมม่วงป่า นายยศหนูมาก พระครูไกรลาศวิหารกิจ นายฟิงหนูมาก นางทองดีหนูมาก นายวัยหนูมาก และได้เข้าเรียนณโรงเรียนวัดทุ่งยาง ตำบลไกรนอก อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย จนกระทั่งจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ได้ออกมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพ เมื่ออายุได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดปี ได้บรรพชาอุปสมบทพัทธสีมาวัดบ้านกลาง ตำบลบ้านกลาง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย โดยมีพระครูวิมลเมธีเป็นพระอุปัชฌาย์ บวชได้พรรษาหนึ่งณวัดบ้านกลางเช่นเดียวกัน การบวชครั้งที่สองได้ก่อประโยชน์อย่างสูงแก่พระพุทธศาสนา เพราะท่านไม่สึกอีกเลยจนมรณภาพ ประวัติการศึกษา พรรษาหนึ่งสอบได้นักธรรมชั้นตรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พรรษาสองสอบได้นักธรรมชั้นโทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า การดำรงตำแหน่งทางพระพุทธศาสนา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากรักตำบลกกแรกอำเภอกงไกรลาศ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลกกแรกอำเภอกงไกรลาศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ดำรงตำแหน่งสาธารณูปการอำเภอกงไกรลาศ สมณศักดิ์ที่ได้รับ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นพระฐานานุกรม พระครูสังฆรักษ์ของท่านเจ้าคุณราชรัตนมุนี เปรียญธรรมเจ็ดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูไกรลาศวิหารกิจ ญาติมิตร ศิษยานุศิษย์และชาวอำเภอกงไกรลาศเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนช่วยกันตั้งศพบำเพ็ญกุศลจนครบเจ็ดวันจึงได้บรรจุศพเพื่อรอดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพต่อไป พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า มรณันติชีวิตัง ชีวิตมีความตายในที่สุด ชีวิตของพระครูไกรลาศวิหารกิจ ก็เฉกเช่นดังพุทธสุภาษิตดังกล่าว แต่ตลอดเวลา สี่สิบเก้า พรรษาที่ท่านดำรงสมณเพศ ได้ประกอบแต่คุณงามความดี สั่งสมบุญบารมี พรั่งพร้อมด้วยคุณธรรม นำมาซึ่งความเจริญทั้งในสังคมและทางพระพุทธศาสนา ดวงวิญญาณของท่านย่อมต้องสิงสถิตในดินแดนแห่งความสุขอย่างแน่นอน ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า ธรรมจารีสุขังเสติอาซึงโลเกปรมปรมหิจา ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า โอกาสนี้ ขอกราบเรียน ขอกราบเรียนเชิญท่านดิษบูลสิริพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยประธานในพิธีทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลและประกอบพิธีพระทานเพลิงศพ ขอกราบเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุขวโรไทยเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลครับ
อนิจจาวิสังขาราปายยาธรรมโน อุปจิตวานิทันติเตสังโฆปตโมสุโข
ขณะนี้ประธานในพิธีกำลังประกอบพิธีพระทานเพลิงศพ กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพโปรดยืนขึ้นครับ
ตัวที่อัญญา หอม เอาทั้งถาดเลย
ครับแล้วเปิด ยกวางถาด ยกทั้งถาด
ยกทั้งผ่านยก
ครับ ครับยกตรงนี้
ยกทั้งผ่านนะ
เปิดด้วยใช่ไหม ครับ ผมผมผม
วางไว้ไหน
เดี๋ยวเราไปใจระวังวางไว้
วางไฟ
วางใต้เลยวางใต้
ขอพระราธนาพระเถรานุเถระขึ้นวางดอกไม้จันทน์และธูปและ เชิญท่านผู้มีเกียรติตามลำดับครับ เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้โปรดทยอยขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์และธูปหลังจากที่พระเถรานุเถระได้วางดอกไม้จันทน์และธูปเรียบร้อยแล้วนะครับ